สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้จะเป็นการนำบันทึกของชาวต่างชาติ มาเล่าถึงการปกครองและธรรมเนียมประเพณีในการเข้าเฝ้ากษัตริย์ด้วยการหมอบคลานนะคะ อยากจะให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการชมการฟังด้วยค่ะ เพราะชาวต่างชาติทั้งสองคนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่บันทึกตามคนอื่นบอกเล่า พูดถึงคนแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือเยเรมียัส ฟันฟลีต หรือวัน วลิต ได้ทำการบันทึกเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรหลังพระองค์สิ้นพระชนม์ได้ 25 ปีกว่าๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาไม่นาน แต่อาจจะมีบางเรื่องที่คลาดเคลื่อนได้ และเป็นเรื่องที่เขาฟังต่อมาจากคนอื่นมาอีกที วัน วลิตได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรไว้หลายเรื่อง แต่ในคลิปนี้จะหยิบยกมาเล่าแค่เรื่องพระอุปนิสัยบางอย่าง การปกครอง การวางตัวต่อชาวสยามและชาวต่างชาติ รวมถึงการมีบังคับใช้ธรรมเนียมในการเข้าเฝ้า ฟันฟลีตเรียกสมเด็จพระนเรศวรว่าพระนเรศราชาธิราช ชาวมาเลจะเรียกพระองค์ว่าราชาอภีหรือราชาไฟ และชาวสยามจะเรียกพระองค์ว่า Black King หรือองค์ดำ รัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงที่มีการทำสงครามอย่างหนักหน่วงและรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสยาม มีเรื่องราวมากมายและพยานที่ยังมีชีวิตได้รายงานว่าในช่วง 20 ปีของการปกครองของพระองค์ พระองค์ได้ฆ่าคนและฆ่าตามกฎหมายมากกว่า 80,000 คน ไม่รวมถึงผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นบนช้าง บนหลังม้า ในเรือ หรือแม้แต่บนบัลลังก์ของพระองค์เอง อาวุธจะไม่เคยห่างจากพระองค์เลย แม้ในการประชุมกับขุนนางทั้งหลาย และเมื่อพระองค์เห็นคนทำผิดที่อาจจะเป็นความผิดเพียงเล็กน้อย แต่ทำให้พระองค์ไม่พอพระทัย พระองค์ก็จะยิงธนูใส่และขอให้คนคนนั้นนำลูกศรมาคืนพระองค์ บางครั้งอาจจะมีรับสั่งให้เฉือนเนื้อของคนทำผิด และรับสั่งให้คนคนนั้นกินเนื้อตัวเองต่อหน้าพระพักตร์ แม้แต่ขุนนางก็ไม่มีการยกเว้น และบางครั้งอาจจะมีรับสั่งให้คนทำผิดกินอุจจาระของตัวเอง พระองค์รับสั่งเสมอว่าชาวสยามเป็นคนดื้อรั้น ไม่มีระเบียบวินัย จึงต้องใช้การปกครองที่เข้มงวด พระองค์จะทำให้สยามเป็นประเทศที่น่าเคารพนับถือให้จงได้ พระองค์ยังรับสั่งต่อไปว่า คนสยามเปรียบเสมือนหญ้าบนท้องทุ่งที่อุดมสมบูรณ์ ยิ่งตัดหญ้าให้สั้นเท่าไหร่ หญ้าก็จะยิ่งงาม พระองค์จะหว่านทองเกลื่อนไปตามถนน และปล่อยให้มันนอนอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายเดือน ใครก็ตามที่มองทองนี้ด้วยความโลภ มันจะต้องตาย บางครั้งในเวลากลางคืนในเวลาดึกๆดื่นๆ พระองค์จะเดินทางไปกับเรือพายขนาดเล็ก และพายเรือตามแม่น้ำไปในที่ต่างๆ และบางครั้งก็จะปลอมตัวกับองครักษ์คู่ใจกลุ่มเล็กๆ ออกเดินตามท้องถนนเพื่อฟังข่าวลือ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าอะไรจะเป็นประโยชน์หรือเสียเปรียบสำหรับพระองค์ พระองค์เป็นกษัตริย์องค์แรกที่ทำให้ขุนนางคลานเข้าเฝ้า และหมอบคว่ำหน้าลงตลอดเวลาในการเข้าเฝ้า ซึ่งยังเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันของฟันฟลีตก็คือสมัยพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งถ้าให้นับปีตามการครองราชย์ในบันทึกของเขา จากสมเด็จพระนเรศวรถึงพระเจ้าปราสาททองก็จะประมาณ 25 ปีกับ 8 เดือน พระองค์ทรงชอบชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวดัตช์ เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าฟันฟลีตจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า เพราะชาวโปรตุเกสก็บอกว่าชาวโปรตุเกสเป็นที่โปรดปรานเช่นกัน เมื่อใดก็ตามที่พระองค์ทรงให้ทูตต่างประเทศเข้าเฝ้า พระองค์ไม่ต้องการให้พวกเขาปฏิบัติตามประเพณีในการเข้าเฝ้าแบบชาวสยาม เพราะพระองค์ทรงให้เกียรติต่อทูตเหล่านั้นที่เปรียบเสมือนตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินจากต่างแดน พระองค์ทรงสอบถามทูตว่าพวกเขารู้จักภาษาสยาม ภาษามอญหรือภาษาพราหมณ์หรือไม่ และถ้าพวกเขารู้ภาษาเหล่านี้ เหล่าทูตจะต้องพูดกับพระองค์โดยตรง แต่หากไม่รู้ภาษา พระองค์จะทรงรับสั่งให้หาขุนนางที่มีความสามารถทำหน้าที่เป็นล่ามเพื่อที่พระองค์จะได้พูดคุยกับทูต และพระองค์ทรงขู่ว่าจะฆ่าล่าม ถ้าพวกเขาเปลี่ยนประโยคหรือแปลไม่ได้ใจความ ชาวต่างชาติในเวลานี้ได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพเป็นอย่างดี จะเห็นได้จากเหล่าขุนนาง เจ้าหน้าที่นำของขวัญมามอบให้ เพื่อไม่ให้ชาวต่างชาติร้องเรียนเรื่องราวใดๆของพวกเขาต่อพระเจ้าแผ่นดิน อำมาตย์ขุนนางต่างอยู่ในความหวาดกลัวต่อสมเด็จพระนเรศวรมาก เมื่อพวกเขาถูกเรียกตัวเข้าเฝ้า พวกเขาจะสั่งเสียคนทั้งบ้านเสมือนว่ากำลังเดินไปสู่ความตาย เพราะพวกเขากลัวว่าหลังจากเข้าเฝ้าแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย ยังมีบันทึกของต่างชาติอีกคนหนึ่งที่พูดถึงธรรมเนียมในการเข้าเฝ้าสมเด็จพระนเรศวร คนนั้นก็คือบาทหลวง Gabriel Quiroga de San Antonio ซึ่งในขณะนั้นเป็นบาทหลวงประจำอยู่ที่เกาะมะละกา ใจความในบันทึกมีอยู่ว่า หลังจากที่พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือพระเจ้ากัมพูชาแล้ว พระเจ้ากรุงสยามก็ทรงส่งราชทูตไปยังเมืองลูซอนผู้ครองเกาะฟิลิปปินส์เพื่อกระชับสัมพันธไมตรี และเพื่อขอความมั่นใจว่าสเปนจะไม่แก้แค้นสยามที่บุกโจมตีกัมพูชาในครั้งนี้ รวมถึงชักชวนให้ชาวสเปนเข้ามาทำการค้าขายในอยุธยา เจ้าเมืองลูซอนก็ตอบตกลงด้วยไมตรี ต้อนรับคณะทูตจากสยามเป็นอย่างดี และได้ส่งคณะทูตของสเปนไปยังสยามเพื่อเจริญสัมพันธไมตรี คณะทูตของสเปนได้เดินทางถึงอยุธยาก่อนที่คณะทูตของสยามจะไปถึง ทำให้ทูตสเปนถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นโจรหรือสายลับ แต่ต่อมาคณะทูตสยามก็กลับถึงพระนคร และได้นำความขึ้นกราบทูลว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าเมืองลูซอน และเหตุผลที่ทำให้การเดินทางกลับล่าช้า เพราะเรือพบกับมรสุม หลังจากนั้นราชทูตของสเปนก็ได้เข้าเฝ้าอย่างสมเกียรติ หลังจากเข้าเฝ้าแล้วทรงพระราชทานเลี้ยงอาหาร รวมทั้งพระราชทานอัญมณีเครื่องประดับเป็นจำนวนมาก เพียงพอที่เมื่อเดินทางกลับนั้นจะกลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว ราชทูตสเปนได้แสดงความกล้าหาญในการกราบบังคมทูลกับพระเจ้ากรุงสยามในขณะที่ถืออาวุธไว้ด้วย และไม่ได้หมอบกราบต่อหน้าพระพักตร์พวกเขาเองก็ไม่ได้ปฏิบัติอย่างมีพิธีรีตองมากนัก โดยอ้างว่าเพราะพวกเขาเป็นราชทูตจากพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นคริสต์ หลังจากที่ราชทูตจากกรุงมะนิลาเดินทางกลับออกไปแล้ว พระเจ้ากรุงสยามทรงพิโรธชาวโปรตุเกสมาก โดยไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริง รับสั่งให้จับชาวโปรตุเกส 28 คน ย่างบนตะแกรงไฟ บ้างก็ถูกต้มน้ำในหม้อน้ำเดือดๆ ซึ่งเป็นการลงโทษที่โหดร้ายอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เมื่อคณะทูตสเปนกลับถึงกรุงมะนิลา ก็ไม่สามารถจะให้ข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนายพลดอนลุยส์ เปเรส ดัสมารินัส ที่เข้าไปสำรวจกัมพูชาได้เลย เจ้าเมืองลูซอนมีความกังวลใจ จึงได้สั่งให้จัดกองทัพเรือเล็กๆ ไปสืบข่าว โดยแต่งตั้งให้ฮวนเดเมนเดซาเป็นกัปตัน กัปตันเมนเดซานำเรือถึงจุดที่มีการสู้รบระหว่างชาวสเปน ชาวมาเลและญี่ปุ่น แต่ไม่ได้ขึ้นฝั่งเพื่อทำการช่วยเหลือ และกระแสลมที่หมุนทวนกลับทำให้ต้องออกจากแม่น้ำโขง และไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย เรือของเขาได้เข้าจอดยังท่าเรือของสยาม ที่ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินทรงต้อนรับ และครั้งนี้บังคับให้กัปตันเมนเดซาต้องหมอบกราบเบื้องพระพักตร์ด้วย หลังจากนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ชาวสเปนและชาวโปรตุเกสหลบหนี เพราะอาจถูกจับขึ้นเตาย่างได้ทุกเมื่อ เพราะเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วนั่นเอง มีการต่อสู้กันในระหว่างการหลบหนี คนที่มีชีวิตรอดไปถึงเกาะมะละกา ก็นำเรื่องราวเหล่านี้บอกเล่าให้บาทหลวง Gabriel Quiroga de San Antonio ฟัง และเขาก็ได้ทำการบันทึกไว้ จากบันทึกของชาวต่างชาติทั้งสองคนจะเห็นว่ามีข้อแตกต่างกันคือ van Vliet บอกว่าพระองค์ไม่ให้ชาวต่างชาติใช้ธรรมเนียมการเข้าเฝ้าแบบชาวสยาม นั่นคือการหมอบต่อหน้าพระพักตร์แต่บาทหลวง Gabriel Quiroga de San Antonio บันทึกไว้ว่าพระองค์ทรงบังคับให้กัปตันเมนเดซาหมอบในการเข้าเฝ้า เรื่องนี้อาจจะพูดได้ว่าพระองค์อาจทรงโปรดชาวดัตช์ตามที่ฟันฟลิตอวดไว้จริงๆ แต่ทั้งชาวสยามและชาวต่างชาติพากันหวาดกลัวสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ทรงปกครองที่มีการใช้ทั้งพระเดชพระคุณ ถ้าทำดีถูกพระทัยก็พระราชทานทรัพย์มากมายให้ ถ้าทำไม่ดีไม่พอพระทัยก็ลงโทษแบบโหดๆเลย เรื่องการลงโทษแบบโหดเหี้ยมของพระองค์นี้ไม่กล้าเดาว่าเป็นเพราะอุปนิสัยส่วนพระองค์หรืออย่างไร แต่อยากให้หลายๆท่านฉุกคิดว่าเมื่อทรงพระเยาว์พระองค์ได้ถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่พม่า และทางพม่าในสมัยนั้นก็มีการลงโทษแปลกๆและโหดเหี้ยมอย่างที่นักประวัติศาสตร์หลายๆท่านได้พูดถึง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ